สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะมา แนะนำพระเครื่องที่ผมสะสมไว้นะครับเผื่อมีใครสนใจนะครับ เพราะว่าจะได้ไปเป็นทุนในการ หาเช่าที่แล้วก็ค้าขายต่อไปนะครับ ผมก็มีสิ่งที่ผมสะสมมาเท่านี้นะครับผม เผื่อมีใครสนใจนะครับถ้าใครสนใจขอผมจะทิ้ง วาร์ป เฟซบุ๊ก ไว้ตรงล่างล่างคอมเมนต์นะครับถ้าใครอยากได้ก็ติดต่อมานะครับ จะมากจะน้อยก็ ขอให้ท่าน ว่าราคามาเลยก็ได้นะครับ องค์แรกนะครับ จะเป็นสมเด็จแพรพันนะครับ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ คาดว่าน่าจะเป็นย้อนยุคนะครับน่าจะปีสามเจ็ดหรืออะไรนี่แหละนะครับ แต่มวลสารก็ สุดยอดนะครับผมครั้งนี้เป็นพระแท้นะครับพระแท้แน่นอนนะครับ รายละเอียดก็ ขอผมจะทิ้งวาร์ปไม่ให้ทาง Facebook นะครับเอ้ยทางทาง YouTube นะครับทางใต้คอมเมนต์นะครับ แล้วก็เข้าไปดูทางแชทก็ได้ครับแล้วผมจะส่งรูปให้ดูชัดๆนะครับผม อันนี้สมเด็จแพรพันธ์นะครับถ้าใครอยากได้ก็ติดต่อมานะครับ ผ่านไป ที่สองนะครับ เป็นหลวงปู่วรพจน์นะครับรุ่นหนึ่งร้อยหนึ่งปีนะครับ เหรียญหยดน้ำนะครับรุ่นหนึ่งร้อยหนึ่งปีอันนี้ผมมีสองเหรียญนะครับพร้อมกล่องเลย เดี๋ยวแกะให้ดูนะครับ นี่นะครับ หลวงพ่อวรพจน์นะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับ ฉายาของท่านคือเหยียบรถเมล์กระเดื่องนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาก็คงจะรู้จัก กิตติศัพท์ท่านดีนะครับ เหรียญหยดน้ำพร้อมกล่องนะครับแท้แน่นอนนะครับผม ถ้าใคร อยากได้ ก็ติดต่อทางด้านล่างคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ผมจะทิ้ง Facebook ไว้ให้ก็ ติดตามเลยแล้วผมจะส่งรูปทางแชทให้อีกครั้งหนึ่ง อันนี้เป็นหลวงพ่อพัดนะครับรุ่นปลดหนี้ชนะจนนะครับ หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับกำลังดังเลยนะครับผมก็ได้มีโอกาสเช่ามา สองสามเหรียญนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะด้านในให้ดูนะครับ อันนี้เป็นเหรียญทองแดงนะครับ หน้ากาก น่าจะเป็น หน้ากากนิกเกิลนะครับ ไม่ใช่เงินหรอกครับ เป็นทองแดงผิวไฟนะครับชุบนิกเกิลนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นพญาครุฑนะครับ ทองแดงสวยนะครับพร้อมกล่องนะครับ ถ้าใครอยากได้ก็ติดต่อเข้ามาผ่านไป อีกองค์หนึ่งนะครับ ก็อันนี้ก็เช่นเดียวกันครับรุ่นปลดหนี้ชนะจน หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับ นี่น่าจะเป็นเนื้อ ทองแดงลงยานะครับทองยาฉากขาวนะครับ นี่นะครับ รุ่นเดียวกันนะครับ วิ่งเลยนะครับ ถ้าใครอยากได้ก็ติดต่อมานะครับ ไป อันนี้เป็นเหรียญเจ้าบุญวาทเขมวงศ์นะครับเป็นน่าจะเป็นเหรียญของ พ่อของหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ ท่านเป็นคนปลูกเสกนะครับรุ่นนี้ ปีสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับเหรียญนี้ เหรียญหลวงพ่อเกษมเป็นคนปลูกเสกนะครับ ออกให้ ท่านเจ้าเมืองหรือว่าอะไรสักอย่างนี่นะครับปีหนึ่งแปดนะครับ ปีลึกนะครับ ถ้าใครอยากได้ก็ติดต่อมานะครับ เหรียญแท้แน่นอนนะครับ ผ่านไป เหรียญนี้นี่ผม ไม่ทราบนะครับแต่เป็น เดี๋ยว เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับแป๊บนึง อันนี้เหรียญพระราชจันเทวีนะครับจังหวัดจันทบุรีนะครับปี ปีห้า สองพันห้าร้อยห้านะครับปีลึกมากเลยนะครับผม ถ้าใครอยู่แถวเมืองจันทบุรีนะครับก็น่าจะรู้ดีนะครับ เป็นเหรียญกลมเล็กนะครับเลี่ยมพร้อมใช้เลยครับ น่าจะเป็นเนื้ออัปปาก้านะครับเนื้ออัปปาก้า ถ้าใครพอทราบแล้วก็อยากได้ก็ติดต่อมานะครับ ผ่านไป เหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงปู่จือนะครับ หลวงปู่จือ เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับแกะออกมาก่อนขออนุญาตนะครับผม หลวงปู่จูวัดหนองระเวงนะครับจังหวัดชัยภูมิ นะครับผม เหรียญทองแดงนะครับสร้าง ทองแดงทองแดงผิวไฟสร้าง สามพันสองร้อยสามสิบสาม เหรียญนะครับ อันนี้โค้ด สองห้าสี่ สองห้าสี่สาม นะครับ ทองแดงผิวไฟนะครับ ถ้าใครอยากได้ก็ติดต่อมานะครับ ของหลวงปู่จือวัดห้วยตะเงาะนะครับผมจังหวัดชัยภูมิผ่านไป อันนี้เป็นหลวงพ่อโตวัดบางพลีรุ่นสองครับพิมพ์เล็กนะครับผม เนื้อผงนะครับ สวยงามเลยทีเดียว ถ้าใครอยากได้ก็ติดต่อผมมานะครับ หลวงพ่อโตวัดบางพลีรุ่นสองนะครับ ต่อไปหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับ ย้อนยุคปีหนึ่งสี่นะครับสวยงามมากนะครับผม พร้อมกล่องนะครับไม่มีสึกหรอไม่มีอะไรเลยนะครับ ออกจากกล่องใหม่ๆเลย ถ้าใครอยากได้ก็ติดต่อมานะครับผม ครับพระเครื่องผมก็มีแค่นี้นะครับ ถ้าใครจะกรุณาหรือว่าชอบ พระเครื่องที่ผมเหล่านี้ที่ผมชี้แจงไปแล้วถ้าใครอยากได้ก็ ติดต่อทาง คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้นะครับ Facebook ขอบคุณมากมายนะครับขอบคุณทุกท่าน ที่เข้ามาหรือไม่ เข้ามาเฉยๆจงกดลงกดไลค์ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับครับสวัสดีครับ